เอ่อ วันนี้เราจะมาเริ่มกันที่ lowest common ancestor นะครับ ซึ่งถามว่าปัญหานี้คืออะไร ปัญหานี้คือเราต้องการหาบรรพบุรุษที่ depth แบบมันต่ำสุด เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างแล้วกันเพื่อความเห็นภาพ สมมุติ แอล ซี เอ ของ สี่ กับ หก อ่ะ มันคือ สอง เพราะว่าเราสังเกตว่า สี่ กับ หก อ่ะ พอเราเดินขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ โหนดที่เหมือนกันโหนดแรกอ่ะ คือเลขสอง ซึ่งขอยกตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งเพื่อความชัดเจน เราจะต้องการหา แอล ซี เอ ของ สอง กับ สิบ แอล ซี เอ สอง กับ สิบ ในที่นี้คือ หนึ่ง ซึ่งเหมือนกัน เราพิจารณาเลข เลขสอง กับเลขสิบ เราเดินไปเรื่อยๆอ่ะ โหนดที่เหมือนกัน โหนดแรกคือเลขหนึ่ง ซึ่งในกรณีนี้คือเราต้องมี root โหนดนี้คือ root ต่อไปเราจะพูดถึงอัลกอริทึมในการหา แอล ซี เอ สำหรับตัวอย่างนี้เราจะยกตัวอย่างอัลกอริทึมที่หา แอล ซี เอ ได้ใน โอ เอ็น นะครับ เราจะนิยามบางตัวแปรมาก่อนนะ เราจะให้ <coughs> เราจะให้ depth depth u อะ depth u เท่ากับ distance ของตั้งแต่ root root มาถึงโหนด u สำหรับสำหรับ tree ต้นนี้เราจะได้ว่า อันนี้เป็นศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง อันนี้คือขั้น pre-process เราสามารถรันตรงนี้ได้ใน โอ เอ็น โดยการ depth first search ต่อไปเราจะเริ่มคิดว่าอัลกอริทึมนี้เราจะทำงานยังไง ถ้าเรามีมีต้นไม้ในลักษณะนี้ โอเค เราจะเราจะมีตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งก่อน เราต้องการหา แอล ซี เอ ของ เก้า กับ สิบสาม แล้วกันเพื่อความง่าย เก้า กับ สิบสาม อัลกอริทึมเราจะทำไง เราก็จะดูก่อนว่า เก้า กับ สิบสาม อ่ะ อันไหนมีความลึกมากกว่ากัน เราจะเริ่มจากโหนดนั้น แล้วเราก็จะกระโดดขึ้นมาเรื่อยๆ สมมติในกรณีนี้เราก็จะเริ่มจาก สิบสาม แล้วเราก็กระโดดมานี้ เราก็จะอยู่ สิบสอง แล้ว ทีนี้พอความลึกเท่ากันอ่ะ เรามี เก้า กับ สิบสอง เราจะกระโดดทีละหนึ่งพร้อมกัน จนกว่าเลขมันจะเป็นเลขเดียวกัน ซึ่งในกรณีนี้การโดดครั้งแรกเราก็จะกระโดดมาตรงนี้ ปึ๊บ โดดครั้งต่อไปเราก็จะโดดมาตรงนี้ ทีนี้พอเลขมันเหมือนกันแล้วอ่ะ เราก็จะมั่นใจได้ว่าอันนี้เป็น แอล ซี เอ พิจารณา pseudocode ของ แอล ซี เอ เวอร์ชัน โอ เอ็น เราจะให้ เราจะตอนแรกขั้นแรกเราจะสลับก่อนว่า U กับ V อันไหนความลึกมากกว่ากัน เราก็จะถามว่าถ้า ถ้า depth U อ่ะ มันน้อยกว่า depth V เราจะ swap U V เราจะให้ depth U มากกว่า depth V แล้วกัน ส่วนนี้เราทำให้ต่อไปขั้นต่อไปเราจะ เราจะเริ่มไล่ไล่ขึ้นมาจากตัวที่มีความลึกมากกว่า เราก็ใช้ y depth u ไม่เท่ากับ depth v เราก็เราก็จะทำเราก็จะเอา u อ่ะ เอา parent ของ u ยัดเข้าไปใส่ในตัว u ทีนี้เราก็จะกระโดดทีทีละขั้น ต่อต่อไปในกรณีที่ความลึกเท่ากันแล้ว เราก็จะเปลี่ยนเงื่อนไขว่าทำไปเรื่อยๆจนกว่าโหนดโหนดที่ได้มันจะเป็นโหนดเดียวกัน ก็จะได้ว่า y u ไม่เท่ากับ v เราให้ u u เป็น par u แล้วก็ v เป็น par v ต่อไปพอ node เหมือนกันแล้ว เราก็ return ตัวใดตัวหนึ่งเพราะว่ามันเท่ากันอยู่แล้ว return u ก็ได้ ทีนี้เราสังเกตว่า O N อ่ะมันอาจจะช้าไปในบางกรณี สมมุติเราต้องการที่เร็วกว่านั้นอ่ะ มันจะเป็นไปได้ไหมคำตอบคือมันน่ามันน่าจะพอเป็นไปได้อยู่ ซึ่งเราจะต่อกันด้วยวิธี optimize จากอัลกอนี้เป็นอัลกอที่เร็วกว่า จากอันจากอัลกอข้างต้นเราเราคิดว่าเราสามารถ optimize ได้เป็น O log n ในการหา L C A ได้ เราจะมาทำ simulation ก่อนแล้วกัน ในกรณีที่เราจะต้องการหา L C A ของ สิบ กับ สาม เรารู้อยู่แล้วว่า L C A คือ หนึ่ง แต่ว่าอัลกอริทึมของเราเราจะทำยังไง เราจะเพิ่มตัวแปรอะไรบางอย่างก่อนเพื่อความสะดวก ให้ parent u i คือ คือ parent ที่กระโดดไป สองกำลัง i ตัว สมมุติ อ่า เราให้เราจะสมมุติในเลขสิบแล้วกัน สมมุติเราให้พาสิบ ศูนย์ ก็คือ มันจะเท่ากับ เก้า เพราะว่าในกรณีนี้เรากระโดดแค่หนึ่ง มันก็จะได้ เก้า เพราะว่าสอง สองกำลังศูนย์เท่ากับ หนึ่ง ซึ่ง parent ของ สิบ หนึ่ง มันก็จะเท่ากับ ห้า เพราะว่านี้ก็เรากระโดด สองกำลังหนึ่งนะ อันนี้ สองกำลัง สองกำลังศูนย์ สองกำลังหนึ่ง ต่อไป parent ของ สิบ สอง อ่ะ มันเท่ากับ หนึ่ง ซึ่งตรงนี้คือ สองกำลังสองเท่ากับสี่ ก็คือกระโดดขึ้นไป สี่ โหนด ซึ่งการทำแบบนี้มันจะได้ มันจะได้อะไร คือขั้นแรก การเดินแบบปกติเรารู้อยู่แล้วว่าช้า เราต้องใช้ O N แต่พอ พอเราทำแบบเนี้ย เราทำ binary lifting อ่ะ การ การที่เราจะเรียก operation ในการกระโดดอ่ะ มันจะเหลือแค่ log n ครั้ง เพราะว่าอะไร สมมุติ เรารู้ว่าขั้นแรกอ่ะ เราต้องการทำให้ depth มันเท่ากัน ก็คือเลขหนึ่ง ขอเป็นสีก่อน ซึ่งเรารู้อะว่าเราต้องกระโดดสามครั้ง เราก็เราแปลงเลขสามเป็น bit string ก่อน ก็คือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง เรารู้ว่าเราต้องกระโดดสองครั้ง แล้วก็บวกหนึ่งครั้ง แล้วก็ถ้าเราเก็บ ถ้าเรามีการเก็บ parent แบบเนี้ย เราก็กระโดดแบบปกติเลย สองครั้ง ปึ๊บ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ ต่อไปเราก็กระโดดอีกหนึ่งครั้ง มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ ซึ่งการทำแบบนี้เราเราสามารถรับประกันได้ว่าเราจะกระโดดไม่เกิน log n ครั้ง แต่ในกรณีที่คือเราต้องทำต่อให้กระโดดไปเรื่อยๆจนกว่าเลขมันจะเหมือนกันอ่ะ เราก็ไล่มาเลย ก่อนหน้านั้นเราเรารู้ว่าตอน pre-process อะเรารู้ว่าโหนดไหนที่ลึกที่สุด ซึ่งเราสามารถบาวบาวค่าตรงนี้ได้ ให้เราจะมีค่า k ค่าหนึ่งอะที่ทำให้ ที่ทำให้สองกำลัง k อะมีค่ามากกว่า max max ของ depth ทีนี้เราก็จะไล่ เราไล่ตั้งแต่ เราจะให้เราจะให้ i ตั้งแต่ k ถึงศูนย์อ่ะ ทีนี้เราจะกระโดดไปเรื่อยๆ เราจะเราจะดูว่าเลขมันเหมือนกันหรือเปล่า ค่อยๆกระโดด ก็คือในกรณีที่ pi ui ไม่เท่ากับ ซึ่งก็คือกระโดดแล้วมันไม่เท่ากันอ่ะ เราก็กระโดดนะ ซึ่งพอเรากระโดดถึงจุดจุดหนึ่งแล้วอ่ะ เราก็จะได้เป็นแบบขอบของที่มันไม่เท่ากัน ซึ่งมันก็จะตรงกับกรณีนี้พอดีตึ๊กทีนี้เราก็รู้ว่าเรากระโดดอีกรอบหนึ่งอ่ะ มันเราจะได้ แอล ซี เอ พอดี ฟังก์ชัน แอล ซี เอ ก็จะ return ประมาณเนี้ย ทีนี้บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจ เราจะมาพูดถึง pseudo code แบบ แบบเต็มๆดีกว่า เราจะมี preprocess preprocess กับ compute นะ ซึ่ง pre-process แอล ซี เอ อ่ะ เราจะเริ่มที่ root แน่นอน เราก็จะรับตัวแปร root กับ parent ของมัน parent ซึ่ง parent ตอนแรกอ่ะ เราอาจจะให้เป็นค่าอะไรบางอย่างก็ได้ อาจจะเป็นลบหนึ่ง ซึ่งเราจะทำอะไร เราก็จะให้ depth depth u อ่ะ เท่ากับ depth depth parent ปัจจุบันนะ บวกหนึ่ง เสร็จแล้วก็ไม่ต้องมี เสร็จแล้วเราก็จะให้พา u ศูนย์อะ เท่ากับ p ก็คือ parent สองกำลังศูนย์ parent หนึ่งตัว มันจะเท่ากับ p ทีนี้เราก็จะไล่มาเลย เราจะไล่แบบ build array ของ parent ก็คือ for i เท่ากับหนึ่งจุดจุดจุด k ซึ่งค่า k ก็คือค่า k ข้างต้น แล้วก็ให้ พา u i เท่ากับเป็นเซตค่า ซึ่งถามว่าทำไมแบบนี้ถึงถูก เราจะมี เราจะยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกัน สมมุติเราพิจารณาที่ห้าอยู่ เรารู้ว่า parent parent ของมันคือสี่ ทีนี้เราต้องการ ต้องการหา parent ที่กระโดดไปไกลกว่านั้น ก็คือ parent ของสองกำลังหนึ่ง parent ขึ้นไปสองตัว เราจะหาได้จาก เรารู้ว่าสี่อ่ะ parent หนึ่งตัวคืออะไร แล้วก็ parent สองตัวคืออะไร parent สี่ตัวคืออะไร เราจะเอา parent ของสี่อ่ะ มากระโดดหนึ่ง มันก็จะได้อันนี้ปึ๊บ ทีนี้ parent ของห้ากับสองกำลังหนึ่งก็คือสาม ต่อไปเลเวลต่อไปคือเราต้องการเอาโหนดห้าไปกระโดดสองกำลังสองหรือกระโดดไปสี่ขั้น ส่วนของสามอ่ะ ก่อนหน้านั้นเราก็รู้แล้วว่าของสามอ่ะกระโดดไปหนึ่งคือเท่าไหร่ กระโดดไปสองคือเท่าไหร่ หรือกระโดดไปสี่คือเท่าไหร่ ซึ่งเราก็เอา parent ของสามอ่ะที่กระโดดไปสองอ่ะ แค่นั้น เราก็จะได้ อันนี้ ทีนี้เราเราก็สามารถพิสูจน์ได้ในโดยการ induction ว่าเราสามารถทำแบบนี้ได้เสมอ ต่อไปเราก็เราก็จะ depth first search ต่อ แล้วก็ for v in g u ปุ๊บแล้วก็เรียก preprocess ต่อ ซึ่งตอน preprocess เราก็จะได้ parent แบบกระโดดแบบ binary lifting กับความลึกของของทุกโหนดแล้ว ต่อไปเรามาพิจารณา compute L C A compute L C A เราจะรับเราจะรับสองอัน U V ซึ่งขั้นแรกเราก็ทำเหมือนเดิม สเต็ปเหมือนเดิม if depth u น้อยกว่า depth v เราก็สลับเนาะทีนี้ตอนเราเดินขึ้นอ่ะ เราจะเราจะเริ่มทำแบบ binary lifting แล้ว ก็คือ for i เท่ากับ k ถึงศูนย์ถึงศูนย์แล้วก็ให้ถ้า ถ้าเรากระโดดแล้วอะแล้วมันยังไม่เกิน depth par ui อะมันยังมากกว่าเท่ากับ depth ของ v ก็คือเรากระโดดแล้วเรายังไม่เกินแล้วเราพยายามให้มันเท่ากันอยู่ เราก็จะให้ u อ่ะมันเท่ากับ ซึ่งพอพอเรารัน procedure นี้จบแล้ว เราจะได้ u u กับ v อ่ะมีความลึกเท่ากัน ต่อไปเราจะค่อยๆกระโดด ค่อยๆกระโดดแบบทำให้ทั้งสองโหนดอ่ะมันความยังความลึกมีความลึกเท่ากันอยู่ จนเจอโหนดที่ต่ำที่สุดที่มันเหมือนกัน เราก็จะทำคล้ายๆเดิมว่า for i เท่ากับ k ถึงศูนย์ If ถ้า par ui อะ ไม่เท่ากับ par vi เราก็จะให้กระโดดทั้งคู่ ก็คือ u เป็น par u i แล้วก็ v เป็น par v i ทีนี้ทั้งคู่มันก็แบบ มันก็คือ node ที่ใกล้ L C A ที่สุดที่ยังไม่ใช่ L C A ทีนี้เราจะ return แล้วก็คือเรา return return par u ศูนย์ ซึ่งตรงเนี้ยเราเรารู้เรารู้อยู่แล้วว่า par u ศูนย์อะเท่ากับ par v ศูนย์เพราะว่าเราถึงขอบของขอบของมันแล้ว ซึ่งตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันก็รันใน O log n ส่วนนี้ก็ O log n ซึ่ง time complexity โดยรวมแล้วอ่ะ ในการ compute L C A ก็คือ O log n แต่ว่า pre-process อ่ะ เราจะเป็น O N